ไงต่อ เกลียดพวกนี้ คือมันมาทำความเคารพหรอ โอ้โห โอ้โหแล้ว เอาอะไรมาล่อล่ะ แล้ว ไม่มีทางให้ไปต่อ เหยียบหัวท่านประธานอ้าว โอ้ยหายว่ะหายว่ะตกลงคือแม่ตาย ก็เลยกลายเป็นว่าตัวเองอ่ะฆ่าแม่แล้วก็ไปลงเรือ แม่ห้ามแล้วไม่เชื่อฟังก็เลยไปลงเรือพอไปลงเรือปุ๊บ เขาก็แบบว่าเหมือนแบบมีพายุโหมกระหน่ำเรือเขาก็เลยให้จับใบกาลากินีกลายเป็นว่าลูกเศรษฐีคนนี้ก็คือจับได้ ใบกาลากินีคนก็เลยปล่อยลอยแพพอปล่อยลอยแพก็ไปเจอเกาะเกาะนี้มีคนใส่ดอกบัวอยู่บนหัวก็เลยไปขอมา